สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน ทุกคนสบายดีนะครับ วันนี้มีเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาให้ท่านรับชมครับ ด้านหน้ากลางเหรียญมีภาพพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลรัชกาลที่สิบ เหรียญที่ผมนำเสนอณตอนนี้ซึ่งเป็นเหรียญแบบปกติธรรมดาทั่วไป ไม่มีราคา ส่วนด้านหลังกลางเหรียญ มีรูปตราสัญลักษณ์ พระมหาพิชัยมงกุฎ และอักษรย่อวปร ภายใต้พระมหาพิชัยมงกุฎ เลขสิบไทยหมายถึงรัชกาลที่สิบ เหรียญที่มีราคาแพงให้ผู้ชมสังเกตตรงนี้ครับ ด้านข้างพระบรมรูปจะมีรูป เลขสามอาราบิก ดูคล้าย นกบิน ถ้าใครๆเป็นนักเขียน จะเข้าใจเลยว่านี่คือรูปนกบินกลางอากาศ เช่นนกนางนวลหรือฝูงนก แต่นี้มีนกเพียงตัวเดียว และใต้รูปนก บินจะมีเงาซ้อน คล้ายปั๊มหรือมาร์กอะไรสักอย่าง คิดว่าเหรียญนี้มีราคาแพงนะผู้ชมส่วนด้านหลังอาจถูกพบเห็นดูคล้ายกัน เหมือนกับด้านหน้า แต่สำหรับเหรียญนี้ด้านหลังดูว่างเปล่า ถ้ามีในลักษณะที่ได้กล่าวมาข้างต้น จะมีราคาแพง แต่สำหรับเหรียญนี้ และเหรียญอื่นๆในลักษณะเดียวกัน ไม่มีรูปนกบินไม่มีราคาคาดการณ์ว่าในอนาคตข้างหน้าจะมีราคาแพง เห็นแล้วเก็บทันที ก่อนที่จะไม่มีให้เก็บ